สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า
<laughs> Sorry.
ย่าไม่ไว้ใจถ้าใช่จอยใส่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ You sure, Mom?
I'm not sure. Just do it gently.
ย่าบอกว่า
Do you want me to show you?
It's alright. อู้ heavy ได้
You try.
Mom.
Yeah, just put, don't do it from there. Put it nearer.
เรียกแล้วอะ
Yeah, go on. Just tip it in.
ย่าไม่ไว้ใจเพื่อนๆเอ้ย
<laughs>
นี่แหละ
Fine. <laughs> I think that'll do, Joy. <laughs> Well done.
มันหนัก มันหนักนะเพื่อนๆถ่านหินเนี่ยหนักมากเลย ย่าไม่ไว้วางใจ เราย่าเราย่าก็ต้องมี what the for Mom?
To make it.
ย่าก็คือโยกนี่จ้ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำให้มันไหม้เร็วๆ ย่าบอก แล้วอันนี้ก็เปิดเปิด what is for Mom? For
That to.
for for hot air.
That's the water. That get the water hot. That's water.
อันนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าถ่านหิน แล้วก็มันจะทำให้น้ำร้อนในใช้ในบ้านหลังนี้ก็คือ ตรงเนี้ยเป็นท่อมันคล้ายๆแบบทำให้น้ำอุ่นนะจ๊ะทำน้ำอุ่นน้ำร้อน What is the black one for, Mom? This one?
Just for
Smoke.
smoke and soot, yeah, up there.
อืม อันนี้คือเขาให้ดูด ให้ดูดพวกพวกควันขึ้นไปข้างบนจ้ะ
It goes out of the chimney at the top.
อืมมันจะออกไปตรง chimney อะจ้ะตรงหลังคาที่มันมี chimney ที่ปล่องอะนะเราอธิบายให้เข้าใจ ย่าเขาไม่ให้เขาไม่ชอบให้จอยช่วยเขากลัวบ้านไหม้ You
Do you, do you tell them it makes the water hot for bath
Yeah, I tell I I explain it.
and radiator
Yeah.
heat hot?
ย่าบอกว่า ไอเนี้ยถ่านที่ใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย มันทำให้ อันนี้ท่อน้ำทำให้น้ำอุ่น แล้วก็พวกมันจะมีท่อสำหรับทำให้ให้บ้านมีความอุ่นตรงตรงฮีตเตอร์จากเพื่อนๆนะ ทั่วบ้านเนี่ย ถ้าไม่ไม่ไม่ก่ออย่างนี้นะ ไม่ทำอย่างนี้ จะไม่มีน้ำอุ่นให้ใช้ แล้วก็จะบ้านก็จะไม่อุ่นเดี๋ยวมา
And in this side.
อันนี้ก็ไว้สำหรับอบอาหารจ้ะ อบอาหารในเนี้ยนะยากอบอาหารอบไก่อบหมูอบขนมอยู่ในตรงนี้
Yeah.
ข้างบนเตานี้ อันนี้ไม่ร้อน นะเพื่อนๆนะ
You lift that up. You can lift that.
Yeah, I I explain this is not hot now, but warm, but if it open มันเป็นแผ่นเหมือนกับแผ่นหินจ้ะ แผ่นหินสำหรับวางกระทะวางหม้อต้มอาหารทำความทำอาหารจ้ะนะอันเนี้ยอันนี้ฝาปิดเพราะว่ามันไม่อยากให้เราไหม้มือเพื่อนๆนะ แต่เนี่ยอันเนี้ยแผ่นอันเนี้ยร้อนมาก นี่จอยจะเปิดให้ดู ให้ย่าเปิดดี Can you do Mom? นี่
Like this.
อันนี้เป็นเป็นเตานะเพื่อนๆอ่าเนี่ยแล้วก็ตั้งอย่างนี้นี่
And put. Mm. And
ย่าบอกว่าตั้งอย่างนี้ มันก็จะเดือดจะไอ้นู่นนะไอ้แบบเดือดแบบจะทอดอะไรจะต้มอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ เป็นเหมือนกับหัวเตาหินนะจ๊ะนะร้อนนะเพื่อนจับไม่ได้ It not got water อ่ะย่าต้มแบบไม่มีน้ำได้ยังไงเนี่ยฮะย่าเอาน้ำใส่อันนี้spout จ้ะนะย่าก็เอาใส่ไว้เลยเนี่ย ต้มต้มผักอะไรไม่มีน้ำย่าเนี่ยฮะย่าก็โชว์ให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยมันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแต่จะร้อนมากนะอ่าก็วางไว้อย่างเงี้ยจ้ะ
Okay.
ปิดฝา แต่มันก็เดือด อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะนี่เหมือนกัน เป็นแผ่นเตาอย่างนี้นะเพื่อนๆนะนี่ เตาหิน ข้างบนก็ไม่ได้ร้อนนะอุ่นๆวางอาหารอุ่นอาหารได้ แต่อันนี้อย่าจับเลยจ้ะมือนี่พองเลย อันนี้ก็เป็นเตาอบจ้า นี่ นี่อาหารที่ย่าทำ
Potato.
อันนี้มันฝรั่งจ้ะ อันนี้คือเตาอบนะเพื่อนๆนะเนี่ยคือเตาอบจ้ะ อ่ามา มันก็จะมีองศาบอกเห็นไหม
That's hot.
Yeah, and this one, mom?
This same,
อันนี้ก็เตาอบจ้ะอุ่น
but not as hot. Not so hot.
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ค่อยเหมือนอุ่นจ้ะไม่ไม่ร้อนมาก
Like slow cooker.
เหมือน slow cooker เหมือนกับเครื่องตุ๋นอะอันนี้ย่าทำอาหารวันนี้ slow cook beef จ้ะ
Looks okay.
ย่าทำเนื้อตุ๋น
Maybe a bit thicker, yeah.
ใส่ เดี๋ยวใส่แครอทจ้า เนี่ยเพื่อนๆเตาก็ประมาณเนี้ยนะ เนี่ยก็ความร้อนองศาความร้อนเขาจะเนี่ยนะ มันถึงตรงหูหกร้อยเหรอ It hot, it was it five hundred or six hundred six hundred ได้ไหมมัม
Yeah, this is two hundred here. I don't, it, it's too hot when it gets further up.
Yeah. โอเค คุณย่ากำลังทำกับข้าวจ้ะ ไอ้หม้อที่โชว์โชว์ตรงนั้นน่ะมันเอาไว้สำหรับโชว์นะเพื่อนๆ เอามาทำอาหารใส่อะทำอาหารไม่ได้ I tell them, Mom, that one it cannot cooking in there.
Yeah.
Just for show นั่นน่ะ
You can cook.
You can cook, but you never cook.
I don't, I don't cook now. Don't need.
ย่าบอกว่าเออใช้ได้จ้ะ แต่ว่าย่าไม่เคยเอามา
Long time, that's what in olden days they used to use.
อื ม
Yeah.
ย่าบอกว่านานมาแล้วเขาก็ใช้หม้อแบบนี้แหละทำอาหารแต่แต่ย่าไม่ได้เอาใช้นะเพื่อนๆย่าเอามาไว้ประดับย่าไม่เคยเห็นย่าใช้แต่ long time เขาบอกแกบอกว่า long time สมัยก่อนอ่ะเขาใช้กันอยู่ นี่
Um,
อย่างนั้น
this for when you do cheese.
When you do cheese
When you put
อืมย่าให้ดูของเก่าของ แก
for, for like,
Cheese milk.
yeah, put milk through and add something in a pan and,
อือฮึ
and this for draining really.
อืมสมัยก่อนอันนี้เหมือนกับตะแกรงสมัยก่อนจ้ะนะตะแกรงตะแกรงสมัยก่อน อันนี้ก็ที่วัดอุณหภูมิสมัยก่อน
Thermometer when make jam.
เออ when they make jam โอเค
And this red mark has to go up there.
อืม อันนี้สำหรับที่เขาเช็คอุณหภูมิของพวกทำทำแจมน่ะแยมนั่นแหละจ้ะแจมเขาเรียกแจมนะ อันนี้ก็พวก
Not this far.
ของเก่าของแก เอ่อ for beef.
For what?
For beef.
No, for bread.
<laughs> For bread.
Put bread on and make toast on the fire.
Yeah. All right, make toast on the fire. A long time back they do like that. Okay, what that for then? Where you, with you?
To put candle out.
Okay.
You know what I mean?
เหมือนที่ ที่เหมือนที่ดับดับเทียนจ้ะ I know when you do the candle, but you want the candle turn down, yeah.
Yeah, when stop, yeah.
Stop. อ๋อเนี่ยจ้ะ
Yeah.
แกก็ประมาณเนี้ยเพื่อนๆแกโชว์สามีแกจ้ะรูปสามี
And I grandad.
รูป granddad เนี่ย อันนี้ถ่านหินจ้ะที่วางถ่านหิน อันนี้ไงที่จอยบอกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
Hot.
อันเนี้ยร้อนมากนะเพื่อนๆจับนี่ร้อนจ้ะเนี่ย คือสำหรับทำน้ำอุ่นจ้ะทำน้ำอุ่น แล้วก็ฮีตเตอร์ภายในบ้านจ้ะเขาก็จะเขาก็จะไปทั่วบ้านนะเพื่อนๆเขาก็จะมีต่อต่อไปทั่วบ้าน แต่ว่าเขาอยู่ในใต้ใต้ดินนะ
Cheers.
Cheers, Mom.
Cheers.
Cheers. อันนี้ก็ที่ไอ้นี่จ้ะที่ระบายควันออกไปจ้ะนะ คือเขาก็ทำดีของเขาอะ
<laughs>
ดูดูดูหนังกัน ดูละครกันเพื่อนๆ
I've got to do it through the box.
กินยาก่อนเพื่อนๆเจ็บคอ ให้ดูแล้วเพื่อนๆวันนั้นเพื่อนๆถามกันไงนะจอยก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมายเนาะวันนั้น ก็เลยบอกวันนี้ให้ย่าโชว์ให้ดู นี่แหละจะย่าเขาไม่ค่อยอยากให้ใครทำนะเพื่อนๆที่บอกว่าให้เอา อันนี้มันทองปลอมนะใส่ข้างในก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโชว์อีก อันนี้แค่แบบตกแต่งเฉยที่ว่าเพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่ช่วยย่าเขาไม่อยากให้ช่วยนะเพื่อนๆจะจะบอกว่าถ้าเขาบอกว่า no ก็คือ no นะเมื่อกี้จอยบอกให้ฉันทำเถอะให้ฉันทำเถอะเขายังไม่อยากให้ทำเลยเพื่อนๆนะนั่นแหละจ้ะก็เอาใส่ไปงั้นน่ะ เพราะว่ามันหนักหนักจริงๆนั่นน่ะถ้าวันไหนย่าเขาให้ช่วยอ่ะจอยจะช่วยเพื่อนๆถ้าเขาบอก no ก็คือ no เนาะดื่มน้ำก่อนเพื่อนๆกินยาก่อนกินยาสองเม็ดเลยย่าซื้อของให้จอยจ้ะเนี่ยนะสำหรับคริสต์มาสอันเด
Yes.
Mom buy something for me.
Okay.
You can open, have a look.
It's for you.
That mom buy for me.
Oh, a selfie stick.
<laughs> Not that mom, not
Wow, that's nice.
no, that one she not buy for me.
You've got one of them, haven't you?
No no it's mine, that one. <laughs> ย่าขำลูกชายก็
Oh, a bit of paper.
Yeah,
อืมนั่นแหละ
that's yours, that's yours.
แม่แม่เธอซื้ออันนั้น
What's in it?
That's mine.
What is it? Just a bit of paper?
Just open, just open.
Stop putting pressure on me.
โอ้ยแอนดี้เอ้ย I like that one. You have to see. ไออีกอะ
Ooh.
โอ
I know you're not having a Christmas tree.
้
Well, we are actually.
No.
Oh, you are?
Yes, we are.
Oh,
I'm getting one.
oh, okay.
That's nice.
Yeah.
Robin. Very smart. I'll let you wrap it back up.
You see, Mom?
Ooh, hey, I like that.
Well, I just thought,
That one Mom buy for you.
That's pretty, isn't it?
I got that <laughs> last when I went last night.
Good, that.
Thought we've, we've got this owl thing, haven't we?
Yeah.
So
Mom say I I tell you something. I buy something last night ได้ Mom.
Very smart.
yeah,
Thanks, man.
that's okay.
นี่จ้ะ
Nice, that, isn't it?
ของเล็กน้อยๆแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจจ้ะเพื่อนๆ
Yeah, I shall get a small tree.
Are you got a proper one or
No.
no?
And a, just, just, just a smallish one, or a little L E D one or something.
Yeah. Yeah.
อันนี้อันนี้สุกแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยย่าต้มสุกแล้ว เนี่ยมันสุกแล้วเพื่อนๆร้อนเห็นไหมควันหุยหุยอยู่เนี่ย สเปาจ้ะนู่นเอาออกมา แล้วนะ
Do you want any more veg?
No, thank you, Mom. That enough.
What about Andy?
I think that enough for him also, Mom. We have carrot, we have uh, what is it, sprout ตัวเนี้ย The be be alright. ยาจะชิมอะร้อนลวกปากอีกนั่นชิมร้อนนั่นน่ะ
Yeah, it's nearly ready, John.
Nearly ready.
So we can
What what in what inside uh potato, Mom?
potato and cream, butter.
On cream.
Mm.
Okay, cream and butter. ก็มีครีมแล้วก็เนยอะจ้ะ
Mm. Are we having Andy will eat
Yeah,
sprouts now, yeah?
he is. Yeah, he is. He is on, Mom. He love it now.
Yeah.
ย่ากำลังจะเสิร์ฟอาหารให้ลูกๆจ้ะ ลูกๆกับลูกสะใภ้กับลูกชายจ้ะ แกมีความสุขในการทำอาหารนะย่า I say to I tell people you happy to cooking for family, Mom.
Yeah. Nice to cook for family, this is.
Yeah. ย่าลืมผ้าเพื่อนๆ เขาชอบดูแลเพื่อนๆ เขาจะเป็นอย่างนี้แหละ มาบ้านเขาเขาก็ทำให้กินจ้ะนะ ถามจอยว่าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่อยากให้เขาทำอะไรยุ่งยากไง นึกภาพออกไหม
Oh.
Be careful. แกก็จะ ถ้าจอยทำไม่ได้นะเพื่อนๆนะ บ้านแกหกลาดบ้านแกเพื่อนๆนี่แหละแกเขาแกถึงแบบว่าทำเองเขาแกรู้ไง ว่าต้องทำยังไงของแกเนี่ยอาหารจ้ะ
No. Hot.
Yeah, you have to be careful. นี่เนื้อตุ๋นของย่าเพื่อนๆเนื้อตุ๋นแล้วก็สเปานี่แล้วก็มันฝรั่งจ้า
Are you gonna put your
Yeah.
your Sundays, yeah?
Yeah.
I don't know. Uh, has he got a big appetite?
Just put a little bit first and uh,
And then he can get more.
yeah, can get get more. Like like me same. Can a little bit first because I don't want to put the food away, mom.
No. You're not allowed to throw it away. Is that enough for now?
ใช่ Yeah, please, thank you. ตักทีละน้อยๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะกินไม่หมดเสียดายของไม่ได้ทิ้งของกันจ้ะ ย่าก็ไม่ทิ้งของนะเพื่อนๆนี่
How many sprouts does he want?
เออ well, two more, that's it, thank you Andy. อันของจอยจ้ะ พอแล้ว enough, mom, thank you.
This one, yeah?
Yeah, that's it. อันอันของลูกชายแกจ้ะ นี่ แกก็จะเสิร์ฟลูกแกอย่างนี้จ้ะ
Yeah, that enough, yeah?
Yeah, not enough, yes, thank you. Ma, ma just one one spoon, mom, thank you, that's it. อันนี้แกก็ตักของแกจ้ะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆ
Nice. I looked at it for ages.
อร่อยแน่อันนี้พูด อร่อย
Uh, not been eating a lot this month.
มาจ้ะ มาทานอาหารฝีมือย่าเนาะเพื่อนๆเนาะจอยนั่งตรงนี้มันอุ่นไงเพื่อนๆมันติดกับเตาอ่ะ มันอุ่น ย่าจอยกับแอนดี้นั่งอยู่ในห้องรับแขกจ้ะ ดูทีวีกัน อร่อย
This is just about music.
ส่วนใหญ่อาหารส่วนใหญ่ย่าจะทำอาหารพวกอย่างเงี้ยแหละจ้ะนะ
People
ในกันก็พวก
the contestants are pretty rubbish.
อบหมู อะไรประมาณนี้ อบหมูอบอบเนื้อนะ เขาจะทำของเขาอย่างเงี้ยจ้ะจอยไม่ปรุงเกลือ แล้วก็ไม่ได้ปรุงพริกของพริกไทยนะเพื่อนนะ คือมันเข้มข้นอยู่แล้ว ไม่มีมีด ไม่เอามีดจะมีอยู่มีดอะแต่ว่าจอยไม่ใช้ไง
Line Blue.
จอยชอบใช้ไม้ช้อนก็ส้อม
See that?
Yeah.
เพราะว่าเนื้อเขาก็หั่นเป็นชิ้น
Yeah, yeah, yeah.
พอคำแล้วจ้ะ
Mm.
บางคนก็มีขนมปังทา เนย
Car needed what doing?
มาจิ้มนะเพื่อนๆนะ มาจิ้มกับไอ้
He said.
น้ำไอ้น้ำเนี่ย น้ำสต๊อกน้ำเกรวี่เขาเนี่ย
When I spoke to her, they were headlights needed polishing and
Mm.
covers. In fact, that was on the last one at M O T.
Mm.
When I spoke to her, she said the handbrakes and all that bad anyway.
นั่งคุย กันด้วยกินด้วยจ้ะแม่ลูก
So I, I presume that was just handbrake anyway, it wasn't like the brake shoes.
Mm.
So I got to that two hundred and ninety quid, I think.
Mm. Are you all right?
Yeah.
Can you, do you put that through your books or not?
I put card in, yeah.
Oh no, because it's carrying.
Yeah, I do that.
Mm.
จอยก็มาเยี่ยมแกตอนช่วงวันหยุดจะมีเวลาก็จะมาเยี่ยมย่าเนาะแต่ว่าจะให้มาทุกอาทิตย์ไม่ได้หรอกจ้ะเพราะย่าเขาไม่ค่อยอยู่บ้านเขาก็มีกิจกรรมกับลูกคนอื่นมั่งจ้ะนะกับลูกกับลูกลูกคนคนอื่นมั่งไม่ใช่มีแต่พวกจอยจ้ะเพื่อนๆบางทีก็พี่สาวแฟนมาลูกเลี้ยงมาอะไรเงี้ยหรือแกก็มีกิจกรรมกับเพื่อนไม่ค่อยอยู่บ้านนะ
Forgot to clean car.
เพื่อนๆนะ
Inside the coach and out.
จะให้จอยมา แบบบ่อยๆมาดูแลกันบ่อยๆไม่ใช่จ้ะเพราะย่าเขาก็มี โรคส่วนตัวของเขา
Doing all that.
Mm.
เขาก็ต้องออกไปข้างนอกกับเพื่อนเขาไปค้างกับเพื่อนเขาไปค้างกับลูกสาวไปค้างกับลูกเลี้ยงเงี้ยนะไปเที่ยวไปอะไรประมาณนี้จ้ะ
I mean to make it up,
เพื่อนๆ
I think they make it up with.
M O Ts.
Yeah, they
I think they do.
all these advisories and all that.
Yeah.
They just make it up as they go along.
I was saying to Dave about it. He came down because he fitted my water barrel out front. Um,
อันนี้คือ ฮีตเตอร์แบบ
said something about his car.
ไฟฟ้า จ้ะ
I said, oh, Andrew was
ถ้าว่า พวกจอยมาพักอย่างเงี้ย
taking his M O T. I said, but they're trying to sell him a car.
จอย
He said,
ไม่ใช้ถ่านหินกันเพื่อนๆจอยก็จะ
he says,
ใช้ไฟฟ้าแบบนี้จ้ะเอาเสียบ
garage is full, really.
ปลั๊กแล้วก็
Mm.
เปิดจ้ะแต่ก็ต้องใช้เวลานานกว่ามันจะร้อน
I mean, I took it there. I know he's really busy, but I mean, he's all right, your guy, but
อุ่น
Yeah.
อุ่นนะแต่มันจะ อุ่นมันจะอุ่นแค่ตรงเนี้ยตรงที่เรานั่งเนี่ยมันจะไม่อุ่นไปทั่วเหมือนที่ใช้ถ่านหินถ่านหินนี่คือทุกห้องความร้อนห้อง
you shouldn't be letting a, shouldn't be letting a
ทุกห้องเลย
person that works there
แต่อันเนี้ยจะร้อน เฉพาะตรงที่เราเปิดจ้ะ
put them
ห้องที่เราเปิด
in, you know, you know, really busy, you know.
บริเวณที่เรา นั่ง น้ำร้อน
So
ตอน ย่าไม่อยู่พวกจอยก็ต้อง
at first I said to him, I, I told him now I want a list of
เปิด
Yeah.
เปิด ไอ้
the new M O T,
boiler ที่แบบไฟฟ้า
in Including
ค้างไว้ประมาณสักสี่ห้าชั่วโมง มันถึงจะทำให้น้ำอุ่นมากๆถ้าไป
You know, the new mirror and all this, and then
เปิดปุ๊บใช้ปุ๊บน้ำไม่อุ่นจ้ะนะ บ้านย่าจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้า
when I called round to see
ใช้ถ่านหินอย่างเงี้ยนะ ใช้ทั้งวันอยู่แล้ว มันก็จะทำความร้อนทั้งวันน้ำก็อุ่นทั้งวันจ้ะนะ
I says,
นั่นแหละ
mirror's not nicked done. Oh, let's just, I just want, I just wanted to get it through M O T now first. So that day I
พูดถึงเรื่องรถกันนะเอ็ม
I
โอ ที
think the fix, the electrics on one of them,
เนี่ย กินเพื่อนๆอร่อย
charging. I was expecting handbrake,
Yeah.
and things polishing it, and Jane, she's on it, who works in the office, but I don't think she really knows about the car.
มันก็ร้อนๆอุ่นๆจ้ะ
She says,
มันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนตัวข้างในมันก็อุ่นๆอ่ะเพื่อนๆอุ่นๆเฉยๆแต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้แผ่นหินน่ะที่ไว้สำหรับ
lights, is it true that if you take Anyway, phoned up, she said, she says, oh, your car's restored.
ตั้งหม้อต้ม
She says, yeah, for two hundred and
ผักต้มแกงอะไรเงี้ยทำแกงผัดเนี่ยร้อน
All right, my handbrake. She says, yeah,
เอามือไปวางไม่ได้แต่แต่แต่ว่าเนาะถ้าเอามาทำให้
you know,
หมูกระทะเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ย่าไม่อยู่เนาะเปิด ไปเนาะอันนี้พูดเล่นนะถ้า
cost all
Yeah.
ย่าไม่อยู่นะมาทำเอาถ่านท้องถ่านหินใส่เองเนาะแล้วก็ไปย่างปิ้งย่างหมูกระทะเนาะตรงนั้นเนาะใช่เนาะควันนี่โอ้โหทั่วบ้านย่าเนาะกลับมาใส่แกจะโกรธหน้าดูอ่ะนี่พูดเล่นนะ ถ้าทำจริงๆใส่ไม่ได้ไม่ได้มาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเลยอะ
Brake shoes cleaning mirrors, cleaning
Yeah.
covers were twenty-eight quid or something.
คือบ้านแกคงจะไหม้แหละ
two hundred quid or
เกิดเพลิงไหม้อย่างเงี้ย <laughs> ลูกลูกสะใภ้เล่นพี่เลนนะทำหมูกระทะ
Including M O T.
เห็นแบบว่าแผ่นแผ่นหินมันร้อนดีไงนะทำปิ้งย่างนะจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม <laughs> อันตรงนึงก็จิ้มจุ่มไอ้ตรงนึงก็ย่างเนาะหมูสามชั้นอย่างนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะกุ้งเกิ้งเนี่ยมาวางแผ่เนาะ
fifty-five quid an hour,
คือจะมีควันทั่วบ้านนะ
two hours Yeah, I didn't like the way they were trying to sell me a car.
No.
Not at all.
โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เพื่อนๆจอยขอตัวก่อนคลิปมันจะยาวแล้วจ้ะ
They do make it
ยังไงก็จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ
and the